สวัสดีครับ ผมนายภากร เสือรอดสาขาวิชา EMT นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างกราฟแรงเฉือนโมเมนต์ครับ สร้างโดยโปรแกรม SUTstructor โดยผมจะออกแบบงานในหัวข้อที่ 1 Warren truss นะครับ ซึ่งมีความยาวฐาน 6 เมตร ทั้งหมด 3 member นะครับ เป็นทั้งหมด 18 เมตร มีจุดรองรับ pin support ทางซ้ายนะครับ ทางขวาจะเป็น roller support โดยจะมีแรงกระทำด้วยจุดต่างๆ 60 ตันนะครับ เราสามารถกดไปที่ support reaction นะครับ มันก็จะแสดงค่า RY 90 ตันทั้งสองข้างนะครับ เท่าๆกัน เราสามารถดูแรงเฉือนที่ Shear Force Diagram ได้ครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ ตัว V แล้วกดที่ชิ้นงานครับ นี่ครับ เราสามารถกำหนดค่าระยะเมตรนะครับ แล้วดูค่าตันได้นะครับ 2.5 เมตรนะครับ จะอยู่ที่ 30 ตันนะครับ ครับแรงเฉือน ถ้า 5.7 เมตรนะครับ แรงเฉือนจะอยู่ที่ลบ 30 ตันนะครับ แล้วเราสามารถดู bending moment diagram ได้นะครับ ที่ตัว M แรงโมเมนต์ดัดนะครับ กดไปที่ชิ้นงานเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถ้าในระยะ 3 เมตรนะครับ จะอยู่ที่ 88.7 ตันนะครับ ถ้าระยะเกือบ 6 เมตรก็จะอยู่ที่ 13.5 ตันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการหาแรงที่กระทำบนชิ้นส่วนทั้งหมดสามารถกดไปที่คำสั่ง Design Envelope ของเราได้นะครับ นี่ครับ Member ที่ 1 แรงอัดจะอยู่ที่ 0 นะครับ แรงดึงจะอยู่ที่ 17.1 ตัน แรงเฉือนจะอยู่ที่ 30 ตันนะครับ และโมเมนต์ดัดอยู่ที่ 90 ตันนะครับ ส่วน M7 นะครับ โมเมนต์ member ที่ 7 นะครับ แรงอัดจะอยู่ที่ 62.4 ตันนะครับ ส่วนแรงดึงแรงเฉือนโมเมนต์ดัดนะครับ จะอยู่ที่ 0 ทั้งหมดเลย ส่วน member ที่ 8 นะครับ แรงอัดจะอยู่ที่ 0 นะครับ และแรงดึงจะอยู่ที่ 69.1 ตันนะครับ และแรงอื่นๆ แรงเฉือนและโมเมนต์ดัดจะอยู่ที่ 0 นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เท่านี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำนะครับ ว่าเราสามารถใช้วิเคราะห์โครงสร้างสามมิติได้ครับ ขอบคุณครับ